สิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จ 1. โฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนา และเขียนสิ่งนั้นให้มันชัดเจนว่าคุณต้องการสิ่งไหนกันแน่ จำไว้ว่าความปรารถนามันก็เกิดขึ้นจากปัญหา ถ้ามันไม่มีปัญหา ความปรารถนาของคุณมันก็จะไม่เกิดขึ้น ปัญหามันจะมีข้อดี มันจะทำให้เรามองเห็นโอกาส และทุกครั้งที่มันเกิดปัญหา ให้คุณถามตัวเองว่าเราจะชัดเจนในเรื่องไหนมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณต้องการที่อยากจะสื่อสารกับคนต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ นั่นแสดงว่าปัญหาตอนนี้ของคุณก็คือเรื่องภาษา คุณต้องเรียนรู้เรื่องภาษานั้นให้มันเก่งยิ่งขึ้น 2. ห้ามต่อต้าน การต่อต้านนั่นก็คือสงสัยกังวลว่ามันจะสำเร็จตอนไหน มันจะมาไหม ฉันจะคู่ควรไหม ทุกครั้งที่คุณเกิดการต่อต้านที่คุณสงสัยในตัวเอง มันก็จะทำให้คุณหยุดชะงัก นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้คุณไม่สามารถไปต่อ หรือหยุดที่จะต้องการทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จได้ ทางที่ดีให้คุณทำสิ่งนั้นด้วยการมีความสุขในทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำ เพราะทุกอย่างมันจะมีเงื่อนเวลาของมัน ถ้าคุณทำสิ่งนั้นให้มันเข้มข้นมากพอ สิ่งต่างๆมันจะปรากฏขึ้น ในระยะเวลาที่มันเหมาะสม และในระหว่างที่คุณรอคอยนี้ มันจะมีสิ่งผลักดันให้คุณทำสิ่งต่างๆที่คุณไม่เคยทำเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ให้เหมาะสมกับความปรารถนากับเป้าหมายที่คุณต้องการอยากจะสำเร็จนั้น วันนี้เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม วันนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ